สวัสดีครับ นี่คือผมBoaToTypeนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Palworld ใน episode ที่ สาม แล้ว วันนี้เรามาวิ่งดูบ้านกันอยู่นะฮะ เพื่อเจอของที่ทำเลที่มันทำเลทองนะฮะ โอ้ไข่ตอนที่ของผมจะเต็มแล้วนะ ผมพกไม้มาด้วย เผื่อถ้าเกิดว่าเราเจอที่เราก็เราก็สร้างเลย แล้วก็ย้ายสำมะโนครัวมาเลย เฮ้ย ตรงนี้ดูกว้างจัง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูสักหน่อย อืม ก็เป็นที่โล่งที่ดีนะ มีหิน เออ ไอ ไอ ไอวงบ้านเรามันจะไปไกลถึงขั้นไหนเนี่ย ไม่แน่ใจ โอ้ มีถ้ำตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้ มีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ เป็นถ้ำในบ้านเหรอ น่าสนใจนะ ผมว่าที่นี่ก็เป็นทำเลที่ใช้ได้นะ ตรงนี้ดูกว้างขวาง เพราะของเดิมบ้านเราอยู่ตรงนี้ อืม ก็ดูกว้างกว่าบ้านเรานะ อาจจะ อาจจะติดขอบป่าอะไรนิดหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาผมมาร์คไว้ตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวนี้ดูเวลไม่ได้เยอะเท่าฝั่งโน้น โอ้ อะไรวะน่ะ โอ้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 ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้หมากูแตกเลย โอ้คนคอนน่ะ เฮ้ยมันพกปืนไฟมาด้วยเออ โอ้โอ้หมากูตายเลย โอ้แค่อยากเข้าไปดูเฉยๆว่ามีตัวอะไร ไม่เอาก็ได้ โอ้ดูจังอะ โอเคเสาวาร์ปไปตรงนู้น ผมต้องไปหาเสาวาร์ป โอ้ยน้อง น่ารักมากเลยแต่มันค่อนข้างดุนะไอตัวนี้ มีน้องวัวด้วย สวัสดีครับน้องวัว นั่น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 จะเล่นกูแล้วจะเล่นกูแล้ว อย่า โอ้หมาก็ไม่มี อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง อ้าอืมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะยังได้อยู่นะ ถ้าไม่ได้โดนไอตัว ไอตัวเมื่อกี้มันชื่ออะไรนะรีแลกซอรัสเหรอ แม่งเอ้ย โอ้ว่าค่ายเฉยเลยอ่ะ อ๋อ เราไม่มีบ้านอยู่แล้ว เราเป็น homeless ผมเป็น homeless ครับ หลังจากที่ผมได้ตัดสินใจแล้วว่าผมจะสร้างฐานตรงนั้น ผมก็ได้เริ่มย้ายของ แต่ว่ามันขนทีเดียวไม่ได้ เพราะว่าน้ำหนักมันจะไม่พอ ผมเลยต้องทิ้งของลงพื้นบ้าง ปกติอาจจะทิ้งหิน ทิ้งไม้ ทิ้งของที่ไม่จำเป็น แต่ว่าครั้งนี้ผมได้เลือกที่จะทิ้งไข่เอาไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้คิดการ respawn item drop ยังไง พอผมกลับมาดูอีกที ไข่มันก็ไม่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ผมได้ move on จากไข่ที่หายไปได้อย่างรวดเร็วกว่าที่ move on จากใจเขาอีก ผมจึงได้ทำการทำที่ฟักไข่ พร้อมทั้งให้ความอบอุ่นของน้องๆด้วยไฟ <laughs> สุกแน่มึง แต่จริงๆมันช่วยเร่งให้ไข่ฟักเร็วขึ้นนะครับเร่งจริงๆนะระหว่างที่ผมนั้นขนของจนอีรุงตุงนางจู่ๆฟ้าก็ได้มืดขึ้นและผมก็ได้พบเจอเหล่าน้องๆตัวใหม่ที่โผล่มาในตอนกลางคืนมากมายไม่ว่าจะเป็นน้องฮอร์คูตาโต ที่จับยากยากกว่าจะติดให้ หรือน้องจิ้งจอกมืดที่นอนหลับอยู่ แล้วผมก็ไปสะกิดมาเป็นพวก หรือแม้แต่ไอ้น้องนี่มันน่าตายจริงๆเลย รู้สึกอะไรบ้างไหมเนี่ย พอใกล้เช้าระหว่างที่ผมกำลังวางประตูฐานอยู่นั่นเองก็ดูเหมือนจะมีพวกกลุ่มคนที่ไม่พอใจมาประท้วงอยู่เต็มหน้าประตูเลย แต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จัดการได้อย่างอยู่หมัด พวกคนงานของผมอ่ะเก่งกันอยู่แล้ว พอตกสายหน่อย ผมก็ไปจับน้องวัวมาเพิ่มเผื่ออาจจะเอามากินเค้กในอนาคต เอ้ยอยากกินหน้าอะไรดีน่ะหลังจากนี้ก็จะมีแต่ทุบๆวางๆเลยครับผมก็เลยจะไม่ค่อยได้พูดอะไรก็เลยต้องมาพากย์อยู่จากแบบนี้แหละก็มันไม่ตรงขอบอ่ะผมเนี่ยพยายามวางตรงนี้นานเป็นสิบนาทีเลยนะทุบซ้ายวางขวาเดี๋ยวทุบขวาก็กลับไปวางซ้ายใหม่แม่งไม่ตรงใจสักที กว่าที่ผมจะพอใจแล้วเริ่มวางพื้นเพิ่มเติมดูเหมือนน้องคนนี้เขาอยากจะมาช่วยผมนะครับช่วยแบบไหนอะเหรอ โอ้ยออกไป ไอ้ค้างคาวแม่งเอ้ยแต่ผมลืมนึกอะไรไปบางอย่างว่ะ คือถ้าเกิดว่าเราทำใหญ่ตั้งแต่แรกอะเดี๋ยวพอมันถึงจุดที่เราต้องเปลี่ยนเป็นโครงสร้างหินอะ รื้อหมดนะครับ <laughs> โอ้โห นี่มันทางเครื่องบินนะเนี่ยโอ้โหตีดูดูเส้นที่ผมตีเป็นไงตืบไหมโอ้โหวัดอย่างดี โอ้นะหลังจากนั้นผมได้เตือนตัวเองว่าไอ้โบ๊ทเลิกโม้สักทีแล้วกลับไปวางต่อเดี๋ยวบ้านไม่เสร็จนะแต่อยู่ๆก็มีนกไฟฟินิกซ์ที่ไหนก็ไม่รู้มาฆ่าผมตาย บ้านนี้มันอะไรกันนะ สวนสัตว์หรือไงแต่ก็ยังดีนะครับที่ผมได้วางฐานไว้แล้วถึงมันจะยังสร้างไม่เสร็จก็เถอะมันจึงสามารถ fast travel กลับมาตรงนี้ได้ทำให้ผมไม่ต้องเดินใหม่พอมาถึงแล้วผมก็ได้สั่งสอนมันซะหน่อยด้วยการจับมันไปเป็นทาสใช้แรงงานซะเลยโดนกูแน่แต่ในระหว่างที่ผมกำลังเย้ยดีใจมันอยู่นั่นเองผมก็ได้เหลือบไปเห็นว่าไข่ที่ผมกำลังฟักอยู่นั้นมันได้พังทลายไปหมดเลยโอ้ no แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ชีวิตของเรายังไงก็ต้องก้าวเดินต่อไป มันคงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วล่ะแต่ทว่ายังไม่ทันขาดคำ ก็ดันมี raid โผล่มาเฉยเลยแต่ก็แค่ raid ง่ายๆอะครับก็ชิวๆปะหลังจากความวุ่นวายทั้งปวงผมก็กลับมาย้ายของเพื่อทำบ้านต่อผมเลือกที่จะทำทางเดินเพื่อเชื่อมจากประตูหน้าไปจนถึงประตูหลังโดยใช้เส้นทางเดินเส้นเดียวแต่ทีนี้ผมก็ได้สงสัยว่ามันวางมุมโค้งได้หรือเปล่าปรากฏว่าเกมนี้มันวางมุมโค้งไม่ได้ครับจะวางแผ่นไม้ธรรมดาตรงๆมันก็ดูแปลกๆผมก็เลยเลือกที่จะเจาะรูเพิ่มอีกหนึ่งรูเพื่อที่ผมจะทำเป็นการเกษตรแล้วมันก็กลับมาสู่ปัญหาเดิมครับ มันเบ้ มันไม่ตรง แบบนี้ก็ทุบ จากนั้นผมก็มีไอเดียดีๆ ไหนๆแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนการเกษตรไปซะแล้ว ก็เอาเล้าสัตว์มาอยู่ตรงนี้ไปเลย เรียกได้ว่าเป็นการแบ่งโซนอย่างชัดเจนซะยิ่งกว่า friend zone ซะอีก พร้อมทั้งวางกล่องไว้ข้างๆ เพราะว่าอัลกอริทึมของเกมนี้ เวลาที่น้องๆยกของ มันจะเลือกว่ากล่องไหนที่ใกล้ตัวน้องที่สุด มันจะเอาไปใส่ไว้ในกล่องนั้น ถ้ากล่องนั้นมันว่าง เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราวางกล่องเอาไว้ตรงนั้น เท่ากับว่าเวลาเรามาหยิบของจากการเกษตรที่ผลิตได้ มันก็อยู่ตรงนั้นเลย โอ้โห จีเนียส พอมองเค้าโครงฐาน มันก็เริ่มออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าตรงไหนผมแบ่งสัดส่วนเอาไว้ว่าอะไรยังไงบ้าง และแน่นอนสถาปนิกสุดยอดนักออกแบบแบบผมก็ต้องเลือกโปรแกรมที่จะใช้ออกแบบบ้านของเราอย่างดีที่สุดนั่นคือ Paint ผมก็จะร่างตัวอาณาเขตของฐานที่เราสามารถสร้างได้ขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ประตูกับทางเดินที่ตรงตามแบบที่ผมสร้างไว้อยู่ในเกม ส่วนต่อมาตรงสีเขียวๆก็จะเป็นแปลงผักนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผักที่มากขึ้นในการปลูก ผมก็อาจจะขยายออก แต่จะขยายออกตรงไหนก็เดี๋ยวไว้ค่อยอนาคตค่อยดูกัน ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นเล้าสัตว์ที่ได้วางไว้แล้ว ต่อมาฝั่งด้านล่างนี้ก็จะให้มันเป็นบ้านของผม รวมถึงเวิร์กช็อปต่างๆด้วย ส่วนข้างๆของบ้านก็จะเป็นแลบเอาไว้ฟักไข่หรืออะไรก็แล้วแต่ ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะกลายเป็นคอนโดของเราพาวทั้งหลาย รวมทั้งเป็นโซนทำงานด้วยอยู่ข้างๆบ้านเลย แต่ว่าไอ้ติ่งตรงเนี้ย ผมยังไม่ได้คิดเลยว่าจะเอาไว้เป็นอะไร ก็เหลือไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ไม้เราก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะ เอาจริงๆแล้ว ใช้สร้างแพลตฟอร์มเยอะมาก อุ้ยนี่มีบ่อออนเซ็นด้วย สร้างอะไร เออ ตอนนี้ผมต้องรีบอัพเวลฐานให้ได้เยอะๆ เพราะว่าผมจะได้เอาตัวน้องๆตัวใหม่ ตัวอื่นมาใส่นะครับ อัพฐาน เพราะตอนนี้ฐานผมได้แค่เจ็ดตัว แล้วตอนนี้เหมือนจะไม่พอแล้วนะ ถ้าเกิดเอาตามตามตรงมันดูเหมือนจะไม่พอละ นี่อัพขึ้นมาก็ โอ้ นี่ต้องใช้ High Quality Workbench ละ อ่า อันนี้ผม mark จุดเหล็กไว้ เพราะตอนที่ผมสำรวจผมเจอตรงนี้ก็เป็นจุดที่เหล็กชุ่มดี ผมว่าผมจะกลับไปที่หมู่บ้านสักหน่อย แล้วก็ ไปหาตัวตัวหนึ่ง มันจะมีตัวที่ทำพวกงานฝีมือไวอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ต้องไปดักแคมป์ดู ตัวนี้มันสามารถผลิตบอลผลิตทอง แล้วก็ผลิตลูกธนูให้เราใช้ได้นะครับ เราทำให้เราประหยัดทรัพยากรในการสร้างได้ หรือว่าเอามาฟาร์มก่อน จริงๆตัวที่สำคัญอีกตอนนี้ยังไม่มีนะ มีอยู่ประมาณนี้นะ เพราะหินเรายังยังไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นอะหินเรามีอยู่สองร้อยกว่า ยังเพียงพออยู่ ถ้าไม่เพียงพอก็เดี๋ยวค่อยไปขโมยที่บ้านก็ได้ และนี่ในครั้งที่แล้วผมลืมไปเลยว่าไข่เราเสร็จแล้ว มาฟักกันดีกว่า ว่าจะได้ตัวอะไร วืบ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะฮังยู แกหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ ขนของสองงานฝีมือโอ้ค่อนข้างดีนะเอามาแทนสักตัวนึงเลยได้นะ มาแทนนี้แล้วกัน ขนของสอง จะได้ช่วยช่วยขนย้ายอะไรต่างๆลิงมันปลูกข้าวได้อยู่อ่ะ อ๋อนี่มันลอยเลยมันเลยขนไว อ่าโอ้ดีดีดีโอ้มีบ่อออนเซ็นด้วยน่านอนแล้วเนี่ย ผมกะว่าจะทำเป็นคอนโดเลยนะตรงเนี้ยปุ่มขึ้นไปเป็นคอนโดเลย ให้มันอยู่กันหลายๆชั้น ไม่รู้ว่ามันจะเดินขึ้นกันเหนื่อยหรือเปล่า เพราะว่าพื้นที่เราเล็กไงผมต้องการใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดโดยการที่จะสร้างให้มันสูงไม่รู้นะว่าเกมนี้จะสูงได้กี่ชั้นเดี๋ยวมาลองดูกัน กูจะเอาไว้ชนกับ ไอ้เหี้ยภูเขาน้ำแข็งไง ไหนวะภูเขาน้ำแข็งอยู่ไหนวะไม่รู้เห็นมีภูเขาน้ำแข็งอยู่นะน่าจะหมอกลงมองไม่เห็นเพราะตอนนี้เราอยู่บนเขานะครับเฮ้แต่ก่อนเราอยู่บนพื้นที่ราบใช่ไหมอันนี้เราอยู่บน พื้นที่ราบสูง อยู่บนเขาแล้วเนี่ยบ้านโอ้โหอากาศดีแล้วกันไข่ยักษ์ใหญ่สี่สิบนาที เดี๋ยวจบ episode เรามาฟักกันนะครับว่าไข่ตัวนี้จะเป็น ตัวอะไร เดี๋ยวมาดูผลผลิตที่ ฟาร์มนี้ทำได้กันนะครับว่าได้เท่าไหร่ โอ้โห นี่ได้บอลฟรีมาด้วยเห็นไหมตัวน้องมัน drop บอลฟรีได้กระดูกได้กระดูกจากใครวะ ได้บอลฟรีมานะครับไอตัวน้องนี้เราเราจะปรับเปลี่ยนเป็น บอลสองร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมตอนนี้เราต้องการเอาขนแกะไปทำอะไรอีกไหมอะ ขนแกะเรามีอยู่เก้า ยังก่อนเนาะเราปั๊มบอลก่อนนะ เราอยากปั๊มบอลว่ะ มาแล้วครับทุกคนผมขออนุญาตทำธุรกิจหน่อยนะ สวัสดีครับคุณตำรวจ เฮ้ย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 ขอโทษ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 คุณตำรวจผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจยิงผมไม่ผมไม่ได้ตั้งใจยิง มัน มันมันลั่นน่ะ โอ้แล้วติดดาวเฉย แบบในห้องน้ำแล้ว โอ้ อยู่ดีๆก็ได้คอนเทนต์ผม ไม่ได้ตั้งใจจะหาเลย เมื่อไหร่จะหายอะล่ะ ตอนเล่นจะโอเคหายละ ขอโทษนะขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ ยังโกรธอยู่อีกเหรอ โอ้ย พี่ชาย ผมขอโทษพี่ชาย แต่อันเนี้ยแพงแล้วเนี่ย material อ๋อสามารถขายที่ merchant ได้ในราคาที่สูงอ๋อพวกพวกของ ของที่ drop จากพวกเพลอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาฟาร์มขายปืนนะผมขายกระสุนให้พี่นะเผื่อพี่จะเอาไปยิงโจร ขายไว้ก่อนหนึ่งพัน กูมาขายกูมาขายสัตว์นะน่ะ เฮ้ยโดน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  มาเร็ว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 นกมาเร็วมาเร็ว บินมาหาพี่มากุ๊ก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 นกมันลองอยู่ป่าวะ กุ๊ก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  โว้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  แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตาย โอ้ได้นกมาแล้วครับ ฉันได้แกมันแล้ว เฮ้ยนั่นมันนั่นแพะแพะภูเขา เอาไว้หมดเอาไว้หมด แพะตัวนี้มันผลิตเบอร์รี่ได้นะถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ไว้ใน ตัวโซนปศุสัตว์ ก็ถือว่าเราไม่ต้องทำฟาร์มเบอร์รี่หรือถ้าเกิดเบอร์รี่มันไม่พอก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลว แต่ผมคิดว่าเบอร์รี่น่าจะพอนะอันนี้ก็เก็บมาเก็บมาไว้ก่อน เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้โห ดื้อซะด้วย จะตายแล้วเฮ้ย ฮัลโหล ไม่ไหวละผมใช้บอลเขียวแล้ว อะไรวะน่ะ โอ้เวล up เวลสิบสามเวลสิบสามทำอะไรได้เวลสิบสามมี crossbow มีหอกแหลมๆอุ้ยเราสามารถขี่น้องตัวนี้ได้แล้ว แล้วมีตู้เย็น อ่าอัพดีไหมนะ ไม่ได้ขี่ไหมนะ เดี๋ยวลองอัพดูก่อนแล้วกันถ้ามัน work ก็อาจจะเอามาขี่ดู และแน่นอนเวลาที่ผมเจอแคมป์โจรทีไรก็เข้าไปช่วยน้องหน้าด้านๆเลยไก่ปูเมื่อเดินขึ้นเขาต่อมาสักพักหนึ่งผมก็ได้พบเข้ากับเหล่าเทรนเนอร์ที่ดักรออยู่ข้างทาง กูไม่มีเงินเว้ยแล้วก็พร้อมเจอกับตัวที่ผมนั้นรอคอยอยู่น้องแพะเขาปีศาจ โคตรเท่เลยครับดูสิแต่ก่อนอื่นผมก็ต้องกำจัดพวกกอขอคอซะก่อนหลังจากนั้นค่อยจับน้องแล้วผมก็ใช้บอลเขียวแบบไม่มีกั๊กไม่มีเสียดายเลย มาเหอะ พอถึงบนยอดของภูเขาก็มีต้นผลไม้ปีศาจอยู่ บอกเลยนะครับว่าต้นนี้มี skill ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะน่าใช้มากๆพอผมเห็นว่ามันเริ่มใกล้จะมืดแล้วผมจึงตัดสินใจที่จะกลับบ้านแต่ก็ดันเห็นเสาวาร์ปต้นใหม่แม่แวะสักหน่อยจะเป็นไรไปพอไปถึงเสาวาร์ปก็พบเข้ากับทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็แอบไปแวะจับน้องมาน้ำซะหน่อย หลังจากนั้นผมก็เดินเพลินจนลืมเลยว่าจะกลับบ้านแล้วก็พบเจอเข้ากับน้องบิงซูเดินได้ฝูงใหญ่ น่ารักสุดๆแต่ข้างๆ ก็มีพวกหน้ากากอีกาดำอยู่โคตรเท่หลังจากที่ได้ชื่นชมมันอยู่ไม่นานนั้นมันก็จะกระโจนวาร์ปเข้าใส่ผมด้วยความที่มันมีถึงสองตัวทำให้ผมนั้นรับมือลำบากมากสุดท้ายผมก็ตายกลับบ้านเก่าเลยกูตอนนี้ยังทำไม่ได้เพราะนั้นเราต้องหาไม้ ซึ แกกล้ามาที่นี่เลยเหรอ มึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอ มึงคิดว่ากูเป็นใคร ว่ายืนอยู่ในบ้านกูแล้วเมื่อกี้มึงทำอะไร เผ่าพันธุ์มึงอะทำอะไร เผ่าพันธุ์มึงทำอะไร เผ่าพันธุ์ฮะ เผ่าพันธุ์มึงทำอะไร เผ่าพันธุ์มึงทำอะไร ดูด้วย มึงดูด้วย มึงดูพันธมิตรกูด้วย ฮ่าฮ่า อุ้ย อุ้ย นี่มัน มันเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย What the fuck โอ้โห มัน ไอ้นี่มันดื้อ ไอ้นี่มันดื้อ ของข้างในสิ โอ้โห นี่ครับ บอลฟรี ยี่สิบเอ็ด ลูก ไม่ต้องทำอีกต่อไปแล้ว เราไม่ต้องคราฟอีกต่อไปแล้ว โอ้นี่อ่า อันนี้เป็นสมุดแต้มเพิ่ม skill point นะครับ อันนี้ อันนี้คือ skill point ของเราใช่ไหม แต่ว่าเราใช้ปุ๊บ เราก็จะมี skill point เพิ่มฟรี อ่า หนึ่งอัน เอาไปอัพอะไรดีอะ เอ้ผมว่าไหนๆเราจะทำบ้านแล้วแล้วผมอัพเฟอร์นิเจอร์มาเลยแล้วกัน นี่มันเฟอร์นิเจอร์วะ แม่ง มันที่ลงโทษหรือเปล่า ได้เวลาครับ workbench ขั้นต่อไป โอ้ นี่ดูสิ ของให้อัพให้ทำเพียบเลย ผมอัพมา เมื่อกี้นี้แม่ เยอะจริงๆ นี่งานฝีมือสอง ขนของอีกสอง แม่หมอใช้แรงงานมากเลย ขุดได้ด้วยนะ เอามาแทนนี่เลยก็ได้นะ แต่ว่าตัวมันก็ดูน่าเอาไปใช้ต่อสู้เหมือนกันนะ stat เป็นยังไงอะ อ๋อ stat เฉยๆอะงั้นเดี๋ยวไปหาจับอีกตัวนึงก็ได้ ตรงนี้มีบอสด้วยนี่หว่า บอสเวลสิบเจ็ดเหรอ โอ้เมื่อกี้ตัวธรรมดาเวลสิบเจ็ดยังจะไม่รอดเลย เอาชุดถึกมาสิ เอาชุดถึกๆมาสิ อ่า เลือดแปดร้อย ถ้าได้แบบเสร็จเกา เดี๋ยวให้มันเรียนท่า Dragonic Blade Dragonic โอ้นี้มี Dragonic Burst ด้วย Dragonic Blade ผมจะให้ น้องตัวนี้เรียนแล้วกัน เป็นสายมังกร น้ำแข็งมังกร อ่า เรียบร้อย มีท่ามังกรแล้วใช่ไหม นี่ เจ็ดสิบ โอ้โห ช่วยสร้างหน่อย ช่วยสร้างหน่อย โอ้ สุดยอด โอ้โห สุดยอด แต่ละผู้แต่ละคน เก่งมาก โอ้วันนี้ผมก็ทำได้แล้ว แต่ที่ยังทำไม่ได้ขาดอะไรอ่ะ อ๋อ ขาด ขาดผ้า เออเดี๋ยวทำนี้มาก่อนแล้วกัน ใช้สู้อยู่ เฮ้ย แล้วตัวไฟอย่างนั้นมันไปแช่ มันไปแช่ออนเซ็นได้ยังไงอ่ะ พี่ ไฟพี่ไม่ดับเหรอ เฮ้ย ดูเหมือนควันเยอะกว่าเดิมด้วยป่ะ เฮ้ย อ๋อคิดไปเอง weak เหรอ เป็นอะไรอ่ะ unhealthy เอ้า หมอ ต้องมีโต๊ะการแพทย์แล้ววะ ทำยา แล้ว weakness อ๋อ นี่นี่ อันนี้คือยาตัวนี้เหรอ ทำ ฮะ ไม่รู้เห็นอะไรอ่ะ ใช้เหล็กทำยาเหรอ What นี่ใช้เหล็กทำยาเลยเหรอ ช่วยทำยาเลยดิ น้อง น้องอย่าเพิ่งไปปลูกข้าวน้อง น้องมาช่วยพี่ทำยาก่อน ไอ้เหี้ย ยามันทำโคตรนานเลย ทำยายังอ่ะ เอ้า สกังผมไปไหนวะ เอาไปตัดไม้ มึงไม่ต้องตัด น้อง จะออกไงวะเนี่ย มึงไปตัดไม้ทำไม มันจะตายห่ากันหมดแล้ว กูดูกูทำโคตรช้าเลย กูจ้างมาเป็นอะไรเนี่ย ทำยาทำยาทำยา วันนี้ไม่ ไม่ไปตัดไม้อย่างเดียวเลย ไม่ต้องตัดแล้วไม้อะทำยา โอ้ย หัวจะปวด อ่า ได้ pickaxe ใหม่มาแล้ว โอ้ pickaxe ใหม่ใช้ไร เดี๋ยวขอดู crossbow หน่อย โอ้ย โอ้เจ็บจี๊ดเหล็กใช้เยอะมาก crossbow เจ็บจี๊ด เนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มที่จะใช้เหล็กกันเยอะแล้ว ผมว่าคงต้องเตรียมตัวทำเหมืองแร่กันแล้วล่ะ ระหว่างนั้นผมก็ได้เจอเข้ากับผู้บุกรุกอีกแล้ววันเนี้ย พอดีเลย จะได้ให้น้องนั้นลองท่าใหม่ที่เรียนรู้มาซะหน่อย โคตรเท่ จริงๆผมก็อยากจับตัวนี้นะ แต่ว่าไอ้น้องๆพวกผมเนี่ยตีตายหมดเลย แต่พอกลับมายังที่คราฟยา มันยังไปไม่ถึงไหนเลย จะรอดกันไหมเนี่ย เหล่าน้องๆของผมเนี่ย ระหว่างที่ผมกำลังเครียดอยู่กับเรื่องอาการป่วย ก็นึกขึ้นได้ว่า เอ้ยผมฟักไข่ทิ้งไว้อยู่นี่หว่า แต่ก็ปรากฏว่าน้องใหม่ที่ผมเพิ่งได้มา ดันมี skill ทำยาครับทุกคน โอ้โห คุณหมอทรงมาโปรด โคตร timing อ่ะ แล้วพอผมวางหมอออกมาให้ทำงาน หมอนั้นสร้างยาได้ไวกว่าที่ผมทำซะอีก เพราะว่าน้องคนนี้มี skill ทำยาขั้นสามนะครับ โอ้โห แป๊บเดียวก็ได้ออกมาแล้วหนึ่งอันไวมาก เอาล่ะเจ้ากวางน้อย หันตูดมาซะ จะฉีดให้หายเลย ผมว่าแปลกๆ ที่น้องๆผมหายป่วยได้เนี่ยก็เพราะคุณหมอนะครับเนี่ย เอาล่ะทุกคน เชิดชูคุณหมอเร็ว ในขณะที่ผมกำลังดีใจอยู่ ก็มี raid มาอีกแล้วครับ ก็ดี ผมจะได้ลองอาวุธใหม่สักที crossbow ไหนดูซิ damage เป็นยังไง ปรากฏว่าโคตรแรงเลยครับ crossbow อันหนึ่งเนี่ย ใช้กระสุนแค่ arrow ธรรมดาด้วย สงสัยผมจะ one man army ได้แหละ เฉพาะตัวเวลน้อยๆนะ เอาละเอาละถึงเวลาที่แกจะต้องตายเจ้าเพนคิง ทุกคนพร้อมไหมครับ เดี๋ยวนอนก่อน นอนให้เช้าก่อน จะเจอฉันแน่เจ้าเพนคิง แป๊บนึงขอฟักไข่ก่อนเสร็จแล้วมั้งนะ ตัวอะไร ไข่น้อยตัวนี้ เฮ้ยน้องกระต่ายน้องกระตุย ตัวอะไรวะ ที่ไหนเราอะ น้องกระตุยขนของน้องกระตุย เอาไว้นั่นแหละ <laughs> ฟักตัวอะไรเหรอวะ สายฟ้าเหรอหรือตัวธาตุพืชน้ำนี่ดิวะ ความมืดความมืด สี่สิบนาทีโอ้ยาวๆอ่ะ ถึงเวลาแห่งความจริงในการสู้บอสเพนคิงเวลสิบห้า มีลูกธนูห้าสิบลูกบอลอีกสี่สิบสอง บอลอีกห้าตัว ไปเลย เฮ้ย ไหนวะอ้าวไม่เกิดเหรอ โอ้โอ้มีลูกน้องด้วย จัดการจัดการลูกน้องก่อน อืม จับลูกน้องจับลูกน้องเลยโอ้โอ้ขอโทษ โอ้ โอ้เอาลูกน้องก่อนเอาลูกน้องก่อน ตายตายตายเอาลูกน้องก่อนเอาลูกน้องก่อน โอเคลูกน้องแล้วก็เวลสิบสี่แล้วด้วย บังกูไหมเนี่ย <laughs> ช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อย โอ้ยจะตาย เอาละนกไฟโอ้ยเพนกวินสไลด์สลุย โอ้ยหิวข้าวมึงกินอะไรในสนามรบวะเนี่ย โอ้นี่หลบแบบ Dark Souls แบบหลบแบบ Elden Ring หลบ มาดิมาดิ เล่น step หลังเสาเล่น step หลังเสาหลังเสาดาวเสา หลังเสาดาวเสา น้องอย่าตีนะ อยู่กูเนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ น้องอย่าตีนะ น้องอย่าตี เดี๋ยวตายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยได้แล้ว Dragon Killer อุ้ยเฮ้ยแต่น้ำแข็งก็ตีมังกรแรงอยู่แล้วนะ Dragon Killer น่าสนใจนะ เฮ้ยเจ้าเพนกวินเพนกวินอ้วน กลับมาบ้านแล้วคิดถึงไหมทุกคน ผมมาพร้อมกับ เพนกวินโอ้โห ของอย่างดี เอามาแทนน้องเพนกวินตัวจิ๋วเลย เป็นเพนกวินอัปเกรดนี่ว่า อุ้ยของอย่างดี สวัสดีครับกัปตันกัปตันเพนกวินสวัสดีครับอ้าวเดินหนีกูเลย ตัวอ้วนตุบอ้วนตุบทำนี้ก่อน มันจะเล่นยังไงเนี่ยโอ้แล้วดูมันเดินกว่าจะเดินถึง วันนี้มาวันนี้มาหลบออกมุมหน่อย เอ๊ น้องแกก็มันบังอ่ะ ไม่น่าสร้างมาเลย เล่นหน่อย อุ้ยตัวอ้วนนะ อ้วนตุบอ้วนตุบ กินเนื้อไหม โอ้โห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 กินอือหืออือหือ กินแบบ ยัดห่า <laughs> โอ้เดเบอรี่ หมาอีกแล้วเหรอ โอ้ยบ้านกูมันสวนสัตว์หรือยังไงวะมันถึงมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยวะ โอ้ยนี่ดูรดน้ำโอ้โหเอาแปรงผักรด ใช้อะไรรดอะพ่นออกจากมือ อุ้ยเก่งมากน้องไหนรดรดโชยหน่อย อือหือพ่นเป็นไอรอนแมนเลย แต่พี่ก็ยังรักน้องอยู่นะน้องชิเลต ไม่ทิ้ง อุ้ยไม้อุ้ยไม้เราเริ่มเยอะแล้วครับเนี่ยสามารถก่อร่างสร้างฐานได้ละ เดี๋ยวต้องวางแปลนตรงนี้ก่อนที่ไม่น่าไม่มีอะไรมากละเดี๋ยววางโครงอะไรกลับมากลับมาใน episode หน้าคงจะ เต็มไปหมดแล้วว่าผมวางขึ้นโครงตัวบ้านเสร็จแล้ว พร้อมใช้งานแล้วเราจะไปลุย dungeon แล้วสัญญาเลยรอบหน้าจะต้องลุย dungeon หาที่ฟาร์มเหล็กแล้วเพราะว่า ไม่ไหวแล้วเราต้องใช้เหล็กจำนวนมหาศาล ตอนนี้เราก็เวลสิบสี่แล้วด้วยพร้อมที่จะ craft บอลเนี่ยบอลเห็นปะบอลหนึ่งลูกก็ใช้เหล็ก ingot หนึ่งอันแล้วอ่ะ มันเข้าสู่ยุคเหล็กอย่างเป็นทางการแล้วครับ โอ้นี่เดี๋ยวเวลหน้าเราก็จะบินได้แล้วนะทุกคนเราจะบินได้แล้ว โอ้โหเวลหน้าเราก็จะบินได้แล้วเราจะมีกล่องพิเศษตอนเวลสิบหกอีกยาวไกลฮะโปรเจกต์เนี้ยก็จะมีรั้วรั้วไม้ อีกไกลเลยฮะแล้วก็มีโอ้มีเตาผิงมีอะไรโอ้นี่โอ้โหมีฟาร์มเพาะพันธุ์ด้วยนะคือเวลสิบเก้า โอ้ยยาวๆน่าสนใจในการทำเหมือนกันแต่ผมอัพอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นถุง auto feed มันจะทำการ ถ้าเกิดว่าเราหิวแล้วมันจะ กินอัตโนมัติเลยนะสำหรับอาหารที่อยู่ในตัวแต่ต้องอยู่ในช่องนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม craft ก่อน หิวอยู่หรือเปล่าอ่ะ ไม่หิวอะดิ เอาเป็นว่ามันเป็น key item นะครับถ้าเราเราเราต้องใส่อาหารไว้ในช่องนี้นะแล้วพอเราตัวละครหิวปุ๊บมันก็จะกินอัตโนมัติเลย โอเคไว้สำหรับ episode นี้ก็ขอเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันส่วนไข่นี้ไว้ข้างหน้าแล้วกัน นะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับ Palworld ใน episode ที่ห้าจะเป็นยังไงติดตามต่อไป เจอกันครับผม น้องยิงแม่งเลย